ส่วนมาที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็เป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลของนายกหนูเลยนะครับ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับรัฐบาลก็มีการวางแผนในการจ่ายเงินสนับสนุนเพิ่มเติมร้อยละ ยี่สิบ นะครับให้กับทางร้านค้าที่รับการเพิ่มทักษะผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับ และก็เตรียมหารือท่านนายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายวันนี้ที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสก็เปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับถูกแยกออกมาแบบเพื่อให้เป็น Quick Big Win นะครับคือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รวดเร็วนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่พอที่จะกระตุกชีพจรของเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการขยายตัว
ค่ะ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่ได้มีการเยือนที่ประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วก็ได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกำลังคนของสิงคโปร์เนี่ยก็เห็นตรงกันว่าประเทศไทยยังขาดในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของทักษะมนุษย์นะนะครับซึ่งเป็นรัฐบาลที่ตรงนี้เนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการวางแผนไว้แล้วนะครับในการเพิ่มทักษะ
อืม
upskill reskill สำหรับผู้ประกอบการไทย ซึ่งเป็น plus ที่แท้จริง plus เนี่ยก็คือบวก
ค่ะ อืม
นะเป็นการเพิ่มที่แท้จริงนะครับของโครงการคนละครึ่ง plus นะครับเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยสามารถเพิ่มยอดขายและก็มีการจัดทำระบบที่เหมาะสมนะครับเป็นบัญชีที่เหมาะสมโดยกระทรวงการคลังนะครับร่วมมือกับทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับรวมถึงธนาคารของรัฐครับจัดทางหลักสูตรเพิ่มทักษะสอนทำระบบบัญชีและระบบคิดเงินหน้าร้านนะครับเมื่อร้านค้ามีการทำบัญชีการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจะง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้ก็รัฐบาลเองก็ยังมีแผนที่จะจ่ายเงินสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับร้านค้าอีกร้อยละยี่สิบนะครับเพื่อจูงใจให้กับผู้ค้าเข้าระบบภาษีและก็ขยายโอกาสทางเศรษฐกิจให้มากขึ้นด้วยนะครับโดยรายละเอียดเนี่ยจะนำเข้าหารือกับท่านนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวท่านนายกก็น่าจะเป็นช่วงเย็นๆเพราะว่าตอนนี้ท่านนายกเนี่ยบินไปที่แม่สอดอยู่
อืม ค่ะ
นะครับในเรื่องของการประชุมเนี่ยรอติดตามว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรซึ่งท่านรองนายกเอกนิติเองนะครับก็กล่าวเสริมว่ารัฐบาลเนี่ยยังเห็นสัญญาณใหม่จากการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนผ่านโครงการต่างๆนะครับเช่นโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยก็มียอดใช้จ่ายกว่า สองหมื่น ล้านบาทแล้วน้องป่าน
อืม ค่ะ
โครงการเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับรวมถึงโครงการเที่ยวดีมีคืนนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรองรวมถึงการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณจากภาครัฐทั้งสี่โครงการนะครับเพื่อเป็นการช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยไตรมาสที่สี่เนี่ยเติบโตร้อยละ ศูนย์จุดสาม ให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ได้นั่นเองครับ